สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่แป๋วจะมาทำการ นี่เลยค่ะ แทนแทน ซื้อ lotto นะคะ ของ เมกะ กับ Powerball นะคะนี่ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าออกพรุ่งนี้นะคะ ตัวนี้ จะออกวันนี้นะคะ ก็เราก็มาทำการ หาเลขนะคะที่เราชอบแล้วเราก็ทำการใส่ลงไปนี่นะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าเขาจะเป็นยังไง ที่นี่นะคะเขาจะมีเป็นช่องนะคะ1 2 3 4 5นะคะ5ช่อง แล้วมีข้างล่างนี้ด้วยนะคะ เราจะต้องทำการ กาข้างบนนี้นะคะช่องข้างบนนี้นะคะ5ตัว5ตัวนะคะแล้วมาเลือก1ตัวคือตัวนี้เป็น6ตัวเป็น6ตัวนะคะ แล้วคุณก็เขียนไปว่าคุณเลือกเป็นเงินสดนะคะเวลาคุณชนะคุณก็จะรับเป็นเงินสดนะคะ ติ๊กไปเลยนะคะพี่ก็ไม่รู้มากมายแต่ว่าเคยซื้อไปแล้วครั้งหลาย 2-3 ครั้งแต่ก็ไม่ถูกนะคะเพราะว่ามันก็ถูกยากนะคะค่อนข้างยากยากมากกว่าประเทศไทยเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่นี่เขามีตัวเลือกให้เราแค่ในเนี่ยค่ะในใบนี้แหละค่ะมันก็จะอยู่แค่นี้ แล้วก็ของบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้มีตัวเลือกให้เราเยอะแต่เราสามารถเลือกซื้อในสิ่งที่เราชอบได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นลอตเตอรี่มันก็จะมาเป็นใบเป็นตัวเลขให้เราแค่เลือกออกมาใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเราชอบตัวเลขอะไรบางทีชอบเลขนี้แต่เลขนั้นไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆก็แต่หลายๆคนเขาก็บอกว่าถูกง่ายเหมือนกันนะคะคนที่เขาเล่นกันบ่อยๆจนเขาเป็นเซียนนะคะเขาก็บอกถูกง่ายแต่ส่วนตัวพี่แปมรู้สึกว่าไม่เคยถูกแล้วก็เลยไม่รู้แต่ว่าวิธีที่จะง่ายที่สุดนะเป็นลอตเตอรี่ที่มันเป็นแบบเลขขูดนะคะนั่นอาจจะค่อนข้างง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้ว่ามันได้แน่นอนเพราะว่าซื้ออันนั้นทุกครั้งก็จะต้องได้10 บาท20 เหรียญ30 เหรียญอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าเงินที่เราจ่ายไปก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะก็ มาพี่ก็ใส่ไปแล้วล่ะตัวเลขแบบเดี๋ยววันนี้พี่จะซื้อ2แบบเลยนะคะแบบ2แบบนี้เลยนะคะแบบนี้ด้วยแล้วก็แบบนี้ด้วยนะคะอันนี้เป็นตัวที่จะออกวันนี้นะคะเมกะนี่นะคะเมกะเป็นของเท็กซัสนะคะเป็นเท็กซัสลอตเตอรี่นะคะเมกะก็เขาจะมี2แบบมีแบบให้เราไปซื้อโดยการเลือกในตู้นะคะมีตู้ให้เรากดนะคะเป็นตู้อัตโนมัตินะคะให้เรากดเลขตัวเลขเลือกตัวเลขที่เราชอบก็ได้หรือว่าซื้อเป็นแผ่นกระดาษแบบนี้มาก็ได้นะคะซื้อเป็นแผ่นกระดาษแบบนี้ก็ ซื้อมาแล้วพอเราเลือกเลขแล้วแล้วเราก็ไปที่ร้านค้าแล้วก็ไปยื่นให้เขาแล้วเขาก็จะไปสแกนให้เราแล้วเครื่องมันก็อัตโนมัติมาเลยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น ตัวที่เรา ทำไปก็คือจะเป็นลักษณะเป็นตู้พี่จะซื้อที่เป็นตู้บ่อยนะคะเป็นตู้จะค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกนะคะใส่เงินไปเลือกตัวเลขที่เราต้องการก็ได้มาเลยนะคะก็2บาทนะคะก็คือ2เหรียญ2 4 6 8 10อันนี้ก็คือ10เหรียญนะคะถ้าคุณซื้อก็เท่ากับ300นะคะ1แต่คุณจะได้มากี่ใบ5ใบนะคะ5ใบนี้นะคะตกใบละ2เหรียญนะคะก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะใบละ2เหรียญก็เท่ากับ70เนาะเราตีไป35เหรียญ70เหรียญ70เหรียญอุ้ยก็เยอะอยู่70บาท ไม่ใช่70เหรียญนะคะเพราะว่านี่มันตกเหรียญละ35พี่คิดไปแบบนี้นะคะ35คูณ2ก็เท่ากับ70นะคะ70บาทก็ แต่ถ้าซื้อใบเดียวก็คือคุณจ่ายแค่ประมาณ35 บาทนะคะก็ถูกอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อแล้วแต่เลยนะคะว่าคุณจะซื้อกี่ใบ1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบหรือว่าจะซื้อแบบยกแผงแหละแบบนี้ก็ได้นะคะก็ถ้าถูกขึ้นมาก็คุ้มอยู่นะแต่ถ้าไม่ถูกก็ ถือว่าโอเคอ่ะ <laughs> เสียเงินไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ได้แล้วเราก็ไปเช็คนะคะวิธีการเช็คเขาก็จะแบบมีเช็คแบบอัตโนมัติไปเช็คตามปั๊มตาม สถานที่ต่างๆที่เขามีตัวเครื่องอัตโนมัติให้เราเช็คเราก็ไปสแกนปริ้นนะคะแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวที่เช็คนะคะเราต้องทำตัวนี้ก่อนพิมพ์ตัวนี้เขียนตัวนี้ก่อนแล้วก็ไปให้ที่ปั๊มหรือว่าไปที่ร้านค้าที่เขามีการรับแลกนะคะซื้อขายนะคะแล้วก็คุณก็ไปให้เขาแล้วเขาก็ปริ้นออกมาแล้วมันจะเป็น ใบสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพี่ได้แล้วเดี๋ยวพี่จะมาโชว์ให้ดูนะคะแล้วก็ เก็บใบนั้นแล้วใบนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะเช็คทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์หรือว่าเราไปเช็คตามตู้อัตโนมัติก็ได้นะคะถ้าเราได้มันก็จะเต้น ชนะออกมาเลยนะคะเป็นเสียงขึ้นมาเลยว่าคุณถูกรางวัลอะไรเงี้ยเป็นเสียงแบบแทนนะคะแต่ถ้าไม่ชนะหรือว่าไม่ถูกมันก็จะแค่เป็นสแกนแล้วก็มันก็หายไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนหลังจากที่พี่ ได้ทำการที่ไปซื้อมาเรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาโชว์ใบ ลอตเตอรี่นะคะ lotto นะคะ They call lotto lotto โอเคนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะเดี๋ยวพี่ขอทำการเช็คของพี่ก่อนว่าอยากได้อะไรบ้างนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะพี่แป๋วก็กลับมาบ้านแล้วนะคะแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะเราก็ไปทำการซื้อตัวนี่เลยนะคะได้มาแล้วนะคะตัวที่พี่แป๋วแจ้งว่าเนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็คือว่าเราเนี่ยไปซื้อนะคะตัวที่เราเขียนไว้นะคะก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะตัวนี้ใช่ไหมคะเราก็ไปที่ร้านค้านะคะพอไปที่ร้านค้าแล้วเราก็บอกเขาแล้วเขาก็จะออกมาให้เรานะคะอันนี้จะเป็น Texas Mega นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Powerball นะคะแล้วตัว Mega เนี่ยนะคะจะเป็นของวันนี้นะคะก็คือของวันที่24ก็คือวันนี้เลยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ155 ล้านนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นตัว Powerball นะคะอยู่ที่157 ล้านนะคะตัว Powerball นี่นะคะ2ใบนะคะ2ใบนี้เท่ากับ10เหรียญนะคะใบละ10เหรียญใบละ10เหรียญนะคะก็สนุกนะคะเล่นเล่นเพื่อสนุกนะคะก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ถ้าถูกก็จะดีมากๆเลยเพราะว่าเราก็จะมีความรู้สึกว่าแฮปปี้กับมันแล้วก็มีความสุขนะคะก็นานๆซื้อทีนะคะเพื่อนๆแต่ว่าสำหรับคนที่มีการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายแล้วก็เก่งนะคะแล้วก็ชนะบ่อยๆถูกบ่อยๆนี่ก็ดีนะคะตัวนี้ก็เดี๋ยวพี่จะเขียนชื่อไว้เพราะว่าเราสามารถเขียนชื่อข้างหลังได้เลยนะคะแล้วก็รอเช็คในวันนี้นะคะตอนที่เราว่างๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัว Powerball ก็รอเช็คพรุ่งนี้นะคะหรือว่าอีกวันถัดไปก็ได้อายุของเขานะคะตัวนี้น่าจะมีอายุอยู่ค่อนข้างนานอยู่นะคะหลายอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าได้เยอะๆสำหรับคนที่ถูกไม่มากก็ไปตรวจเช็คตามปั๊มได้เลยนะคะแล้วก็รับเงินจากปั๊มได้เลยนะคะตามปั๊มตามร้านค้าแต่ถ้าเป็นเงินที่จำนวนมากคุณต้องไปแหล่งของเขานะคะแล้วคุณยังต้องมีการจ่ายภาษีด้วยนะคะเงินตรงนี้ที่คุณได้มาแล้วนะคะนี่ก็สนุกสนานนะคะแต่ว่าลองดูค่ะนานแล้วไม่ได้ซื้อเหมือนกันนะคะนี่กลับมาซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะก็อยากทราบว่าเราจะเป็นยังไงบ้างดวงของเราเราก็อธิษฐานคุณพระคุณเจ้านะคะองค์พี่ไข่ให้เรียบร้อยแล้วก็เสด็จพ่อแล้วก็ปีเสียนะคะแล้วก็พ่อพญานาคแม่พญานาคด้วยนะคะแล้วก็พญาครุฑด้วยขอให้คุ้มครองแล้วขอให้เราได้ถูกรางวัลนะคะเราจะเอาไป ทำบุญด้วยส่วนหนึ่งนะคะให้คุณยายฝากไปทำบุญด้วยนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บไว้ใช้จ่ายทำธุรกิจของเราหรือว่าสั่งซื้อสินค้ามาขายต่อนะคะเพื่อเป็นการเงินต่อเงินนะคะในอนาคตอยากให้ถูกด้วยนะคะก็อยากถูกนะคะในใจลึกๆขออธิษฐานของคุณพระคุณเจ้าไว้นะคะว่าขอปีเสียไว้นะคะก็ ลองดูค่ะว่าจะมีโชคลาภไหมนะคะจากที่ว่าเราได้มีการสักลายนิ้วมือแล้วนะคะแล้วก็มีการสักน้ำสักข้างหลังนะคะโอมต่างๆณต่างๆแล้วเราต้องการความโชค